สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ WinWiFi Robot Series นะครับกับอาจารย์ Nirundorn นะครับ วันนี้อาจารย์จะได้มาแนะนำระบบเทรดนะครับ การเทรดด้วย เอ ไอ Robot ชื่อ Dash Spread Pro Ai Robot นะครับ ซึ่งตอนนี้จะทำการเทรดแข่งขันระหว่างกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับ เป็นการเก็งกำไรค่าเงินนะครับ เก็งกำไรค่าเงิน ซึ่ง สองกลุ่มนี้นะครับจะมีการ เลือก เลือกคู่เงินนะครับ ที่ไม่เหมือนกันบางคู่ก็บางบาง บางบางคู่ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดยใช้เทรดนะครับ การแข่งขันก็คือใช้ บัญชีประเภท อี ซี เอ็น นะครับ เราใช้โบรกเกอร์ ZFX นะครับผม แล้วก็ leverage หนึ่งต่อสี่ร้อย นะครับโบรกเกอร์นี้เขาให้สูงสุดแค่ สี่ร้อย หนึ่งต่อสี่ร้อย นะครับ บัญชีประเภท อี ซี เอ็น นะครับผม แล้วก็จะใช้ lot size อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกไม้ทุกๆ เจ็ด นาทีนะครับผม จะทำการ hedging ได้นะครับ แล้วก็ ใช้บน วี พี เอส ในการเทรด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ห้า วันเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่า เวลาท่านเปิดบัญชีมา ใช้ในส่วนของ ล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ดูค่า ping นะครับ อัตรา ping นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ วางอยู่ที่เยอรมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าแปด millisec นะครับ อัตราการ ping ค่อนข้างจะไวนะครับ ตอนนี้นะฮะ ท่านที่ใช้เซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ ก็ลองหาอัตรา ping ที่ใกล้ๆประมาณนี้นะครับ จะส่งสัญญาณค่อนข้างไวนะครับผม มาดูกันนะครับว่า กรุ๊ป A กรุ๊ป B มีอะไรบ้างนะครับกรุ๊ป A นะครับเขาจะเลือก สิบ คู่เงินเหมือนกันนะครับ สิบ คู่เงินเหมือนกัน แต่ว่า ดู ดูข้างในนะครับว่าจะเลือกอะไรบ้างนะครับกรุ๊ป A นี่เขาจะเลือก ตามนี้เลยนะครับ เอ ยู อี ยู จี ยู ยู แคท แล้วก็ ยู เจ นะครับ ส่วน Minor นะครับ Minor อี ซี เอ็น ก็จะมี A cat นะครับ E cat แล้วก็ ส่วน Cross อี ซี เอ็น ก็คือเอาคู่มา cross กันนะครับ ก็จะเป็น เอ เจ นะครับ อี จี นะครับ แล้วก็ นะครับ อี เจ นะครับ เงื่อนไขตามนี้นะครับ เรามาดูฝั่งของ B บ้างนะครับ B นี่เขาก็จะเลือกนะครับ เอ ยู อี ยู นะครับ U cat ยู ดี ซี เอช เอฟ นะครับ ในส่วนของ Minor ก็จะเป็น เอ็น ยู นะครับ Cross นี่ก็จะเป็น เอ เจ cat J อี จี อี เจ เอ็น เจ นะครับ ตามนี้นะครับ เรามาดูหน้ากระดานกันนะครับ หน้ากระดานเทรดนะครับ อันนี้กรุ๊ป A นะครับกรุ๊ป A กรุ๊ป B นะครับ กลุ่ม B นะครับ ทีนี้ ดู leverage อ่าดูดูดูในส่วนของ spread นะครับ ตรงนี้นะฮะอันนี้กลุ่ม A ก่อนนะครับ นี่ spread ค่อนข้างต่ำนะครับ spread ค่อนข้างต่ำนะครับ มาดูกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B spread ก็ต่ำพอๆกันนะครับ เห็นไหมครับ สูสีกันนะครับ สูสีกันทุนหมื่นเหรียญเหมือนกันนะครับ อันนี้วาง step ที่ เอ็ม สามสิบ นะครับ เพราะว่า กลยุทธ์การเทรดตัวนี้จะใช้ที่ เอ็ม สามสิบ Time Frame นะครับ ครับก็มาต่อกันนะครับอพอดีไฟตกนิดนึงนะครับ ก็มาดูกรุ๊ป B นะครับกรุ๊ป B ก็ symbol ตามนี้นะครับ สิบ คู่เงินนะครับ แล้วก็ค่า spread ก็ต่ำประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับบัญชี นี้นะครับ เราก็จะ เตรียมอะไรบ้างนะครับ อันนี้โหลด Market มาก็จะเป็น Display ตัวนี้นะฮะ ค้นดูได้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอา robot ใส่นะครับ ใส่พร้อมๆกัน เดี๋ยวผมเอาใส่กรุ๊ป A ก่อนแล้วกัน นะครับกรุ๊ป A นะครับ เอาทีละกระดานนะครับ วิธีเอาใส่นะครับ วิธีเอา Ai Robot ใส่นะครับ ท่านโหลดตัว Color มานะครับ ตัว Color นะฮะ ตัวไหนก็ได้นะครับที่มี seven in one นะครับ แล้วก็ drag ใส่บนกระดานเลยนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ สิบแปด นะครับของตัว Color นะฮะ ทีนี้ค่า Input เนี่ยนะครับ ก็โหลดมานะครับ ทีนี้ ใน Comment Tab เนี่ยจะมีไฟล์ preset ให้ ประมาณนี้นะครับ ท่านก็เอามาใส่ในโฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับ วิธีใส่ในโฟลเดอร์ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน มาที่ไฟล์ Open Data Folder มาที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ แล้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับ preset ตรงนี้ เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ drag and drop ตรงนี้ place ตรงนี้นะฮะ ทีนี้วิธีใช้นะครับ drag เอ ไอ Robot มานะครับ แล้วก็โหลดมานะครับ เราจะเลือก Spread Pro ตรงนี้นะฮะ Spread Pro เอ็ม สามสิบ นะฮะ ทีนี้ เราก็ดูว่า ไอ้ Spread เนี่ยมันต่ำอยู่แล้วนะครับเพราะนั้น เราก็จะเลือกที่ อี ยู เพราะพอดีข้างในจะมี Bitcoin อี ยู แล้วก็ทองคำนะครับ Gold นะฮะ เราเลือก ตรงนี้นะครับ อี ยู ตรงนี้นะครับ ที่ lot size นะฮะ lot size ตรงนี้นะครับ มี สาม กับ เจ็ด นาทีนะครับ สาม กับ เจ็ด นาที อันนั้นเราจะเลือกที่ เจ็ด นาทีนะครับ เจ็ด นาทีตรงนี้ ว่า สาม นาทีก็ไวดีนะครับ ไวดีก็คือ ใน สามสิบ นาทีเนี่ย ไอตัวนี้จะออกที่ประมาณสี่ออเดอร์นะครับ อันนี้ก็จะออกประมาณเท่าไหร่ครับ สิบออเดอร์ สี่กับสิบมันต่างกันนะครับ อันนั้นความถี่ตรงนี้ท่านเลือกได้เองเลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์เลือกเจ็ดนะครับ เพราะว่ามันมีตั้งสิบคู่เนาะ อ่าสิบคู่นะครับถัวเฉลี่ยเอานะครับ เจ็ดนะครับ เรามาดูกันนะครับ เช็คดูตรงนี้นะครับ อันนี้ for ไปนะครับ for for นะตรงนี้นะฮะ lot size โอเคไหมครับ lot size ตามนี้นะครับ นี่ครับ space เนี่ยโอเค ตามนี้นะครับ space นอกนั้นก็ for ไปหมดเลยนะครับ for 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 นี่อันนี้การปิดออเดอร์เราจะปิดด้วย space ที่เขาเขามีมาให้ตรงนี้นะครับ ปิดออเดอร์ปิดออเดอร์ตามนี้นะครับ ตามนี้ true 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 ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ close order แบบ pip นะครับ สอง pip นะครับแล้วก็สองเหรียญนะครับ แล้วก็เจ็ดนาทีตามนี้นะครับ ส่วน max ตรงนี้ตามนี้เลยนะครับเพราะว่าได้ล็อกไว้แล้วนะครับ ตามไอ้ preset file นะครับ ส่วนท่านที่ เอาไปเทรดบัญชีจริงนะครับมีกำไรแล้วก็สามารถสนับสนุนแล้วก็เปิดบัญชีโบรกเกอร์ตามนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ สนับสนุนด้วยเงินนะครับ ก็โอเคไปนะครับโอเคไปปุ๊บ เอ ไอ Robot ก็จะคำนวณออกออเดอร์เลยนะครับ จะคำนวณออกออเดอร์ เดี๋ยวมันจะโชว์ในในตรงนี้ด้วยนะครับ ท่านก็ drag ตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ Explorer ตรงนี้นะครับ มันก็คือไฟล์นี้แหละนะครับ ต่อไปนะครับอันต่อไปทำไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าท่าน เลือกถ้าเทรดบัญชีจริงท่านจะเลือกบางคู่เงินเนี่ยเทรด เช่นเทรดทองเทรดอะไรพวกนี้ท่านจะเลือกกลยุทธ์ไหนก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับแต่ละแต่ละกลยุทธ์เนี่ย ก็จะต่างกันนะครับ อันนี้จะเทรดแข่งขันที่ไอตัว spread ก่อนนะครับตัว spread นะครับอันนี้เจ็ดนาทีออกออเดอร์นะครับ ปัง ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ เอ เจ ออกออเดอร์แล้วนะครับ เอ เจ นี่เห็นไหมฮะ sell นะครับ อันนี้ ไม่ จะทำ template ก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำ template นี่ท่านต้องระวังนะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ อันนี้ก็เลยทำแบบนี้จะง่ายนะครับ preset ไฟล์ตรงนี้นะฮะ เพราะแต่ละคู่มันมันไม่เหมือนกันเนาะ ทำตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ Space นะครับ Space นี่ครับแบบนี้นะครับสอง เพราะว่ายัง Max Space ไม่เกินสาม pip แน่นอนนะครับ ครับโอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูให้เต็มเลย ครับท่านผู้ชมครับก็มาต่อกันนะครับอันนี้ก็เทรดแล้วนะครับ อ่าอย่างกระดาน A เนี่ยนะครับ A A group นี้ก็จะออกออเดอร์ไปอยู่ห้าคู่นะครับอีกห้าคู่ไม่เข้าเงื่อนไขนะครับไม่เข้าเงื่อนไข ดังนั้นเช่นนะครับ A cat เนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขเพราะอะไรครับ อาจจะเป็นที่หนึ่งเงื่อนไขหลักๆก็คือ ต้องอยู่ในกรอบ sideway ของ เอช สี่ นะครับ เอช สี่ นะครับ ดังนั้น คำว่า sideway ไอ้คำว่าสวิง ในในกรอบของ เอช สี่ นี่ไอ้ตัวนี้นะครับ space ตัวนี้นะครับ Spread Pro จะเห็นคอมเมนต์ตรงนี้นะฮะ เขาจะวิ่งได้ดีมากนะครับภายในสามสิบนาทีเก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นบนลงล่างได้เลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ออเดอร์ใส่กลยุทธ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็ sell ปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับ sell แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ออกออเดอร์นะครับ นี่นะครับ ยู แคท นะครับ ลงมาเมื่อวานใช่ไหมครับปืดลงมาอยู่ตรงนี้ นี่ sideway นะครับ อี ยู ยู เจ ก็เหมือนกันนะครับ มาดูกลุ่มของ B บ้างนะครับ B อ่ะ B เป็นไงครับ B ก็ห้าคู่เหมือนกันนะครับห้าคู่เหมือนกัน นี่นะครับ B ก็ออกมาแล้วนะครับ ห้าคู่เหมือนกันนะครับ จะปล่อยไม้ทุกๆเจ็ดนาทีนะครับ ปล่อยออเดอร์ทุกเจ็ดนาทีแล้วก็เก็บกำไร เขาเก็บกำไรเท่าไหร่ครับสองเหรียญนะครับ จุดศูนย์สองเก็บสองเหรียญนะครับ อันนี้คือ ทุนหมื่นเหรียญนะครับทุนหมื่นเหรียญ อี ซี เอ็น นะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่า บล็อกนี้นะครับ เก็บค่าคอมมิชชั่นแล้วเท่าไหร่นะครับเช่นล็อต ศูนย์จุดศูนย์สอง เก็บ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ดังนั้นเท่ากับเจ็ดเหรียญต่อล็อตนะครับ อ่าเจ็ดเหรียญต่อล็อตดังนั้นเวลามารวมเช่น มารวมกับ อี ยู นะ เจ็ด เจ็ดบวกเท่าไหร่ครับบวกสามก็เป็นสิบ นะครับ อันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ spread ก็ พอใช้ได้นะครับ แต่ต้องดูคอมมิชชั่นตรงนี้ แต่ถัวเฉลี่ยแล้วเวลาปิดออเดอร์กำไรแล้วนะครับ เช่นตัดสองเหรียญปุ๊บอาจจะได้มากหรือได้น้อย แล้วแต่สภาพตลาด ตอนเวลามันกระชากนะครับ อาจจะได้เยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ อาจจะได้มากกว่าสองเหรียญก็ได้ นะครับ อาจจะได้น้อยกว่าสองเหรียญเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่สภาพกราฟนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สนใจก็เข้ามา ร่วมแข่งขันได้นะครับ เดี๋ยวส่วนรางวัลอะไรเนี่ยเดี๋ยวทางเซลล์เขาจะจัดการให้นะครับ ส่วนท่านที่ มีโบรกอื่น สามารถที่จะนำเอาไปเทรดกับโบรกอื่นได้ด้วยนะครับ ก็สนใจก็คลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ